ดูท่าทางสองสาวจะพร้อมแล้ว งั้นเรามาเริ่มออกกำลังใจกันได้เลย โดยกิจกรรมแรกของการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ที่คลองโคนนั่นก็คือ การลงเรือไปชมทัศนียภาพ ดูความเป็นระบบนิเวศ เพื่อให้เห็นความสำคัญของป่าชายเลน ก่อนจะลงมือปลูกกันครับ
แล้วเรากำลังจะไปไหนกันเหรอคะ
อ่าครับวันนี้นะครับน้องเคที่เดี๋ยวพี่จะเป็นไกด์วันนี้เราจะพาไปดูป่าของสมเด็จพระเทพกันเป็นป่าชายเลนนะครับแล้วก็กิจกรรมเนี่ยก็จะเริ่มหลังจากที่เราไปถึงป่าแล้วนะครับ
อืม อ๋อ เหรอคะ
ได้ครับ
เออสนุกไหมคะ
สนุกครับป่าที่เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นป่าชายเลนนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยหลักๆ
ค่ะ
เลยก็คือป่าโกงกางต้นโกงกางนะครับต้นตะแหมแล้วก็ต้นลำพูต้นลำพูเนี่ยก็คือต้นที่หิ่งห้อยไปชอบเกาะนั่นเอง
อ๋อค่ะค่ะค่ะ อ๋อ อ้าวเหรอคะอืมน่าดูนะแค
นะครับใช่ครับ
อ่าแล้วเราปลูกต้นอื่นได้ไหมอะคะ
ที่
ต้นอื่นสามารถปลูกได้ไหมสามารถปลูกได้ครับแต่ว่าต้นที่เราวิจัยมาแล้วว่าโอกาสรอดในการลงไปเพาะชำด้วยมือมนุษย์เนี่ยจะเป็นสามชนิดนี้ที่จะมีโอกาสรอดเยอะที่สุดนะครับ
อืม อ๋อ อ๋อ
วันนี้ก็จะพาน้องที่ไปปลูกต้นโกงกางด้วยนะครับ วิถีชีวิตของเขาเลยนะครับกระดานเลนที่ชาวบ้านเขาจะใช้แท็กกระดานเลนเพื่อเก็บหอยแครง นะถ้าไม่มีไม่มีกระดานเลนตรงนี้นะครับชาวบ้านเขาจะจะสามารถเคลื่อนที่ไปบนเลนได้ยากมากเพราะว่าตรงนี้
อ้าวเหรอ อืม ก็ใช่
เห็นอย่างเงี้ยนะครับน้องเคที่ถ้าเดินด้วยเท้าเปล่าเนี่ยจมไปเกือบถึงหัวเข่าเลยใช่
อ่ะ ครึ่งเลยใช่ไหม
โอ้
ครับ
อาหารลิงเออเออ
ไม่ต้องปอกครับโยนให้เขาเลยเขาปอกได้ ครับน้องเคที่วันนี้เราก็มาถึงที่แปลงปลูกป่ากันแล้วนะครับพื้นที่ตรงนี้นะครับไล่ยาวไปเลยจนถึงสุดตรงนู้นเลยเนาะเห็นภูเขาไหมครับ ตรงนู้นเลยนะตรง
ค่ะเห็น
โอ้โห
ชายป่าตรงภูเขาตรงนั้นนะครับจะเป็นพื้นที่ปลูกป่าของอ่าสมเด็จพระเทพ
อ๋ออ๋อนู่นเลยเหรอ อืม อ๋อเหรอฮะ
นะครับแล้วก็ต้นที่ลงวันนี้นะวันนี้เรามาปลูกป่าเป็นป่าเขาเรียกว่าป่าเลนเป็นป่าด้านนอกคือเดี๋ยวเมื่อน้ำขึ้นเนี่ยน้องเคที่จะไม่เห็นพื้นที่ตรงนี้เลย
อืม ป่าเลน อ้าวเหรอ
นะครับน้ำจะน้ำจะกลบไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเขาถึงเรียกว่าเนี่ยเป็นทะเลโคลนนะครับทะเลโคลนที่คลองโคนนั่นเองนะครับเนาะ
อืม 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 อ๋อ
ก็เดี๋ยววันนี้เราพร้อมแล้วด้านหน้าที่น้องเคที่เห็นสงสัยไหมคืออะไร
มันคืออะไรอะคะ
อ่าอันนี้ที่เห็นนะครับอันนี้ก็คือหนึ่งในอุปกรณ์ในการทำมาหากินด้วยนะแต่เราประยุกต์ในการปลูกป่าด้วยเช่นกันนะครับอันนี้ก็คือกระดานเลนเขาเรียกว่ากระดานเลนนะเราจะเราจะนั่งบนนี้นะครับแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่พี่ๆที่ใจดีเนี่ยนะครับ จะไถกระดานไปให้เนาะแล้วเดี๋ยวน้องเคที่ก็จะปลูกป่าบนแปลงนี้กัน นะครับเดี๋ยววิธีการปลูกป่านะครับ
อ๋อ เออๆๆ อืม
พี่ก็จะอ่าสอนน้องเคที่นะว่าอ่าเราต้องปลูกยังไงทำยังไงอะไรนะอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนแรกที่เห็นเลยนะครับก็แอบเป็นห่วงทั้งสองคนเลยนะเพราะน้องเคที่ก็ยังเล็กนะครับส่วนคุณยายก็มีอายุแล้ว นะครับเพราะว่าผมรู้อยู่แล้วว่ากิจกรรมเนี่ยมันจะค่อนข้างจะหนักและลุยนิดนึง อ่านะครับน้องเคที่ตอนนี้เราอยู่กันบนแปลงแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็จะสังเกตได้ว่าเลนเนี่ยค่อนข้างจะลึกเลยนะครับว่าเนี่ยพี่ลงไปเนี่ยเกือบถึงหัวเข่าเลยแต่พอที่พี่บอกน้องเคที่เรื่องกระดานเลนว่าถ้าอยู่บนกระดานเลนเนี่ยมันจะทำให้เราเคลื่อนที่ได้ง่ายขึ้นเนาะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่ามันจะต่างกันยังไง
อืม อ๋อค่ะ อา
อ่าแล้วเนี่ยต้นที่อยู่ในมือของเราเนี่ยครับคือต้นโกงกาง
ต้นโกงกาง
ต้นเป็นไม้ป่าชายเลนชนิดหนึ่งนะครับซึ่งนิยมใช้ในการปลูกมากที่สุดเพราะอัตราการรอดของเขาจะสูงที่สุด เนาะ
อืม
ก็จะสาธิตวิธีการปลูกนะครับ อ่าประโยชน์ของเขาเนี่ยนะครับ ทำไมเราต้องปลูกต้นนี้ทำไมเราไม่ปลูกต้นอื่นนะครับประโยชน์ของต้นโกงกางเนี่ยหนึ่งเลยนะครับคือเขาเมื่อเขาโตแล้วเนี่ยเขาจะช่วยยึดเกาะหน้าดินรากของเขาเนี่ยนะครับคุณยาย
อา อืมค่ะ ๆ
น้องเคที่เขาจะช่วยยึดเกาะหน้าดินไม่ให้ดินพวกนี้ละลายหายไปกับน้ำ
อืม อ๋อ
นะครับแล้วก็จะช่วยเป็นบ้านของกุ้งหอยปูปลาด้วยอย่างที่น้องเคที่เห็นหอยตัวเมื่อกี้เนี่ยน่ารักไหมครับ
อ๋อ อาๆ ๆ ๆ
อ่าเนี่ยเขาก็จะเป็นบ้านให้สัตว์พวกนี้เขาได้หลบอาศัยวางไข่ขยายพันธุ์
อ๋อ เหรอคะ
นะครับ อ่าไม่ว่าจะเป็นพวกกุ้งหอยปูปลาที่เราทานกันทุกวันนี้นะครับล้วนได้แต่ทะเลนี้ทั้งนั้นเลย
อือ ๆๆอ๋อ
นะอันนี้ตอนนี้เราอยู่ที่อ่าวไทยตอนในนะครับถ้าผมยังไม่ได้บอกตอนนี้เราอยู่อ่าวไทยตอนในนะครับ
อ๋อเหรอคะอ๋อ อ๋อ เหรอ
บริเวณปากแม่น้ำแม่กลองนั่นเอง
อ้าว เหรอ
อ่ะ ผมก็จะสอน น้องเอที่กับคุณยายปลูกนะครับ
ค่ะๆเออ
ในการปลูกต้นกงกลางที่ถูกวิธีนะครับ
จ้ะ ค่ะ
เนาะอ่าต้นกงกลางนะครับรากเขาจะอยู่ส่วนด้านล่างเพราะฉะนั้นเราจะต้องเอารากเขาลงดินนะครับวิธีการปลูกครับน้องเคที่นั่งเลยนะครับนั่งเข้าเลยโอเคนะครับให้น้องเคที่เนี่ยนะครับขุดลงไปในดินเลยนะครับหนึ่งหนึ่งฝ่ามือจุ่มลงไปเลยครับขุดลงไปเลยอ่ะทำตามพี่นะขุดลงไปเลย
ค่ะค่ะ
อ่ะขุดลงไปเลยครับโอเค ขุดไปลึกๆครับขุดไปลึกๆขุดลงไปอีกโอเคขุดอีกครับขุดอีกเออขุดลงไปอีกอ่า เอาละครับอ่าพอขุดได้หลุมแล้วปุ๊บอ่าน้องเคที่วางวางต้นไม้ลงไป นะครับอ่าโอเคเอาให้ชิดกับต้นไม้นะครับแล้วก็เอาดินเนี่ยโปะเข้าไปเลยครับ โอเค
พอไหมขนาดนี้ นี่นะ อ่าแล้วยายก็เอาดินกลบ
ครับ กบอ่าแล้วก็แล้วก็พอกบเสร็จแล้วนะครับน้องเคที่กับคุณยายครับเราก็กบให้แน่น
นะ อา ค่ะ ค่ะ
ติดให้แน่นให้ต้นมันตั้งตรงนะครับ
อ๋อ ค่ะ
อ่าโอเคท่านี้ครับท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะวิธีการปลูกต้นกงกลางปลูกง่ายๆ
อ๋อ เหรอคะ
นะครับใช่แค่นี้
อ๋อ
เดี๋ยวเขาก็จะอ่าขยายรากต่อไปนะครับแล้วก็ระใบเนี่ยเขาจะโตของเขาเองนะครับตามสืภาพแวดล้อมของเขา
ค่ะ อ ม
ปลูกไม่ยากค่ะ เราก็ให้เอามือของเราตักดินเหนียวออกขุดเป็นหลุม จากนั้นก็หยิบต้นตรงกลางใส่แล้วก็ปกให้ดีๆค่ะห้ามให้มันเอียงนอนค่ะ ต้องให้มันตรงค่ะ
ดีค่ะ ภูมิใจที่หลานเราเนี่ย เอ่อ รักธรรมชาติ แล้วรู้จัก เอ่อ ดูแลธรรมชาติ
เมื่อสนุกได้ที่แถมยังเลอะเปรอะเปื้อน ก็ถึงเวลาอาหารกลางวันแล้วล่ะครับ ซึ่งอาหารกลางวันของคุณยายและคุณหลานในวันนี้ก็คือ หอยแครงที่อยู่ในทะเลนี่เอง โดยเราจะให้ภารกิจคุณยายและคุณหลานช่วยกันเก็บหอยแครงเพื่อมารับประทานเป็นอาหารกลางวัน ไปเอาใจช่วยกันนะครับว่าวันนี้จะอดหรือจะอิ่ม
อ่าน้องเคที่วันนี้พี่พาน้องเคที่กับคุณยายมาตรงแปลง อ่าเป็นพื้นที่เขาเรียกว่าพื้นที่แรมซาไซต์ก็คือพื้นที่ชุ่มน้ำนะครับก็จะถึงตรงที่เราจะต้องใช้กระดานเลนเนี่ยนะครับให้ถูกให้ถูกวัตถุประสงค์เขาแล้วคือเราจะต้องอยู่บนกระดานเลนและแท็กเพื่อเก็บหอยแครงกัน แต่ว่าวิธีการเก็บหอยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหอยแครงหอยเสียบ อ่าหอยกระปุกเนี่ยล้วนแล้วแต่ต้องมีการอ่า วิธีการนะครับนะวิธีการหาหอยเนี่ยเราจะใช้มือเนี่ยนะครับวาดลงไปบนบนบนดินเบาๆ
ค่ะ
นะไม่ต้องไปล้วงอะไรมากครับเขาจะอยู่บนหน้าดินแล้ววาดลงไปบนดินเบาๆแล้วรู้สึกว่าเอ้ามือเราไปโดนเปลือกหอยเมื่อไหร่เนี่ย
ค่ะ อ๋อ หยิบ
นะครับก็คือหยิบขึ้นมาได้เลย
อืม หยิบขึ้นมาได้เลย
นะบางคนเข้าใจผิดหนึ่งว่าเฮ้ยต้องล้วงต้องฟักอะไรหรือเปล่าไม่ต้องนะครับอ่ะอย่างที่อยู่ในมือพี่นะก็คือคลองโคนนะครับเป็นถิ่นหอยแครงเลย
อา อ๋อ ๆ อาๆ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบริเวณนี้หอยแครงจะเยอะที่สุดนะครับ
อืม อืม
นะที่หาได้โดยทั่วไปเลยนะครับน้องเคที่ก็คือหอยแครงนี่ในมือพี่นี่นะครับนะนี่เต็มไปหมดเลย
แล้วของยายล่ะ?
แล้วของยายนี่อันนี้คือพิเศษมาหน่อยนะครับอันนี้บางคนเคยทานแต่ไม่เคยเห็นนะที่อยู่ในมือของคุณยายเนี่ยคือหอยเสียบ นะครับหอยเสียบอ่านี่นี่นะนะครับนี่ครับหอยเสียบ
อืม
แพงนะฮะมีราคานะครับค่อนข้างจะหาทานยากอยู่ นะครับแต่ว่าที่พบที่พบได้เยอะในคลองโคนก็คือนี่ครับหอยแครง
อืม อืม
นะอันนี้จะเป็นยังเป็นลูกหอยแครงอยู่นะครับหอยแครงอ่า อายุประมาณสักสี่ห้าเดือนนะครับของหอยแครงอันนี้ก็เป็นหอยเสียบ
อาอันแล้วอันนี้ล่ะคะ?
อันนี้อันนี้ก็จะเป็นอ่าหอยปูเสฉวน
อ๋อ
นะครับอันนี้เป็นปูเสฉวนนะ
เหรอ
นะครับ
อืม
การที่ถูกหอยบาดในขณะที่เดินย่ำป่าชายเลนนะครับมีสองประเด็นที่ต้องระวังคือที่หนึ่งเรื่องบาดทะยัก นะครับบาดทะยักเนี่ยก็สามารถป้องกันด้วยการฉีดวัคซีนจริงๆแล้วเนี่ยเราทุกคนเนี่ย ต้องได้รับการฉีดวัคซีนบาดทะยักตั้งแต่เด็กๆแล้วแล้วต้องได้รับการกระตุ้นทุกสิบปีนะครับถ้าเรามีการฉีดวัคซีนแบบนี้เนี่ยเมื่อเราถูกตำเนี่ยโอกาสที่จะเป็นก็จะน้อยมากนะครับนั่นประเด็นที่หนึ่งแต่ถ้าสมมุติว่าไม่แน่ใจว่าได้ฉีดวัคซีนครบไหมก็ต้องไปฉีดให้ครบเราจะต้องฉีดเซรุ่มป้องกันบาดทะยักด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญอีกอันหนึ่งคือต้องล้างแผลให้สะอาดเพราะว่านอกจากบาดทะยักแล้วมันก็ยังมีเชื้อโรคอื่นๆที่อยู่ในดินนะครับเช่นเชื้อแบคทีเรียบางตัวซึ่งอาจจะทำให้เกิดการติดเชื้อบริเวณผิวหนังหรือเนื้อเยื่อ ใต้ผิวหนังบริเวณนั้น ซึ่งอาจจะทำให้มีอาการรุนแรง มีไข้สูง หรือบางคนเนี่ยถ้าเป็นรุนแรงมากจะเสียชีวิตได้ครับ
อ่าถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวน้องเคที่เข้าใจเลยใช่ไหมครับว่าต้องทำไงครับต้องโบกมืออย่างนี้เนาะ
ค่ะ
นะครับอ่าโอเคเดี๋ยวเราจะไปกันเลยขึ้นกระดานเลนได้เลยครับ
อุ้ยเจอแล้วเจอแล้วโอ้โห เจอหอยแครงค่ะ เต็มเลย
นี่น้องเคที่เอาหอยมาให้พี่มา
ให้พี่เขาเลยโอ้ย
เดี๋ยววันนี้หอยเราที่หาได้เนาะ
เยอะนี่เห็นไหม
เดี๋ยวเราจะเอาหอยนี้ไปทำกับข้าวทานกันเนาะหอยสดๆจากทะเลเลยนะครับน้องเคที่
อ่าดีดีดี ดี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 
นี่ตัวใหญ่เนาะเคที่ดูดิ
อ่าเห็นไหม
นี่ตัวใหญ่วะ
โอ้โห กินยำหอยแครงกัน
จ้า
เย
จ้ามาแข่งกัน
้
คือผมคิดว่าโอเคเลยนะเพราะว่าเป็นครั้งแรกของคู่คุณยายคุณหลานเนี่ยผมคิดว่า ครั้งแรกทำได้ขนาดนี้ถือว่า แจ๋วแล้วครับวันนี้เลยเริ่มเลยก็คือพาไปหา ให้อาหารลิงก่อนเลย นะครับแล้วก็พาไปปลูกป่าป่าชายเลนของสมเด็จพระเทพ นะครับรวมถึงพาไปไถกระดานเลนเก็บหอยแครงกันนะที่เราจะมาทำอาหารกันในวันนี้แล้วก็รวมถึงสกีเลนด้วยนะครับเป็นกระดานเลนสนุกสนุกอ่าน้องเคที่ครับวันนี้เรา อ่าเป็นกิจกรรม adventure สุดท้ายแล้วเนาะนะครับวันนี้เราก็จะมาเล่นสกีกระดานเลนกัน ก็คือกระดานเลนที่เราใช้เก็บหอยแหละแต่นะแต่เดี๋ยวว่าเราจะเอาลากกับเรือ สกีนะครับคล้ายๆกับอารมณ์ประมาณ surfboard เลยนะครับชอบไหมเอาไหม
ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นครับเอาแล้วน้องเคที่ไอ้คุณยายไหวไหมวันนี้
โอ้ยยายไม่ไหวแล้
<laughs>
ว
โอ้แค่นี้เอง
โอ้โห
อ่ะโอเค
ไปเถอะเคที่ไปเถอะ
แล้วเดี๋ยวพี่จะเป็นไกด์พาน้องเคที่ไปนะครับพาไปเล่นเลย
ขี่ดีๆนะลูก เขาสนุกมากเลยแต่ที่อ่ะเขาชอบ เขาชอบเล่นเจ็ตสกีอยู่แล้ว
อ่าส่วนใหญ่ผมก็พยายามจะบอกน้องเคที่กับคุณยายให้ทราบถึงว่าวิถีชีวิตของคนที่นี่ นะครับว่าเขาอยู่กันยังไงเขาหากินกันยังไงสภาพแวดล้อมตรงเนี้ยแล้วก็จุดประสงค์ของศูนย์ของเราเนี่ยว่าเรา ทำเพื่ออะไรประโยชน์ของมันสิ่งที่เราได้กลับมาจากการทำประโยชน์ไปแล้วเนี่ยจะได้อะไรกลับมา